แล้วพิมพ์ใจจ๋า
พิมพ์ใจมาหาพี่เมื่อคืนนี้
ฉากฮานะพิมพ์ใจก็จิม
จิ๋มมาหาพี่เมื่อคืนนี้
พิมพ์ใจก็จิม
พิมพ์ใจมาสอนความรักให้กับพี่
จิ๋มมาสอนความรักให้กับพี่
วิธีแรก
วิธีแรก
พิมพ์ใจให้พี่จับพิมพ์ใจ
จิ๋มให้พี่จับจิ๋ม
วิธีที่สอง
วิธีที่สอง
พิมพ์ใจให้พี่กอดพิมพ์ใจ
จิ๋มให้พี่กอดจิ๋ม
วิธีสุดท้ายสำคัญที่สุดเลย
วิธีสุดท้ายสำคัญที่สุดเลย
พิมพ์ใจให้พี่จูบพิมพ์ใจ
จิ๋มให้พี่ จิ๋ม
จนตอนนี้พี่รู้จักความรักแล้ว
แต่ตอนนี้พี่รู้จักความรักแล้ว
จนพี่มองสิ่งใดก็เห็นเป็นพิมพ์ใจทุกสิ่ง
จนพี่มองสิ่งใดก็เห็นเป็นจิ๋มไปทุกสิ่ง
พี่จะเปรียบพิมพ์ใจเป็นน้ำเป๊ปซี่
พี่จะเปรียบจิ๋มเป็นน้ำเป๊ปซี่
ยามที่พี่รู้สึกร้อน
ยามที่พี่รู้สึกร้อน
เอาแล้ว
พี่จะเปิดพิมพ์ใจ
พี่จะเปิดจิ๋ม
พี่จะเทพิมพ์ใจใส่แก้ว
เทจิ๋มใส่แก้ว
และหลังจากนั้น
และหลังจากนั้น
พี่จะเอาน้ำแข็งใส่พิมพ์ใจ
โอ้ยน้ำแข็งใส่จิ๋มหนาวเลย
และพี่จะนำหลอด
พี่จะเริ่มร้อน
มาแทงไปในพิมพ์ใจ
แทงเข้าไปที่จิ๋ม
หลังจากนั้น
หลังจากนั้น
ด้วยความที่พี่เหนื่อยและกระหายน้ำมาก
ยามที่เหนื่อยและกระหายน้ำมาก
พี่จึงดูดพิมพ์ใจให้เต็มปอดไปเลย
พี่จึงดูจิ๋มจะเต็มปอดไปเลย
ยังเท่านั้นมันยังไม่พอ
เท่านั้นมันยังไม่พอ
พี่จะเปรียบพิมพ์ใจเป็นผลไม้ทุเรียน
พี่จะเปรียบจิ๋มเป็นผลไม้ทุเรียน
ยามที่พี่รู้สึกอยากจะกิน
ยามที่พี่อยากจะกิน
พี่จะเอามีดผ่าพิมพ์ใจแล้วแหกพิมพ์ใจออกมากิน
พี่จะเอามีดผ่าจิ๋มไว้แหกจิ๋มมากิน
ยัง
ยัง
เท่านั้นมันยังไม่พอ
เท่านั้นมันยังไม่พอ
พี่จะเปรียบพิมพ์ใจเป็นแกงส้ม
ว้ายมีแกงส้มด้วย
พี่จะเปรียบจิ๋มเป็นแกงส้ม
ถ้าพิมพ์ใจยังเปรี้ยวไม่พอ
ถ้าจิ๋มยังเปรี้ยวไม่พอ
พี่จะบีบส้มมะขามใส่พิมพ์ใจ
โอ้โหจะบีบต้มมะขามเปียกใส่จิ๋มแม่ง
พิมพ์ใจมันจะได้เปรี้ยวให้ถึงใจพี่เลย
ทีนี้ละจิ๋มเปรี้ยวสุดขั้วเลย
พี่จะเปรียบพิมพ์ใจเป็นน้ำพริกกะปิ
โอ้โห พี่จะเปรียบจิ๋มเป็นน้ำพริกกะปิอุ้ย
กะปิ
กะปิ
ถ้าพิมพ์ใจยังเค็มไม่พอ
ไหลรสชาติด้วย ถ้าจิ๋มยังเค็มไม่พอ
พี่จะหยอดน้ำปลาใส่พิมพ์ใจ
โอ้ยกูจะหยอดน้ำปลาใส่จิ๋ม
ให้พิมพ์ใจนั้นเค็มถึงใจพี่ไปเลย
โอ้ยจิ๋มแม่งเค็มปีไปเลย
ยัง
ยัง
เท่านั้นมันยังไม่พอ
เท่านั้นมันยังไม่พอ
พี่จะเปรียบพิมพ์ใจเป็นไอศครีม
นั่นพี่จะเปรียบจิ๋มเป็นไอศครีม
ยามที่พี่รู้สึกร้อน
ยามที่พี่รู้สึกร้อน
ยามที่พี่รู้สึกอยากจะกิน
ยามที่พี่รู้สึกอยากจะกิน
พี่จะเลียพิมพ์ใจ
ดูคนหัวร้อน <laughs> ดูแม่หากากเลยดู
อย่าห้ามครับอย่าห้าม
<laughs> คนหากากเลย
แม่บอกว่าอย่าอย่าอย่า
พอแล้วอย่าห้าม
พี่จะเปรียบพิมพ์ใจเป็นไอศ
<laughs> น้ำตาไหล น้ำมูกน้ำตา
พี่
ครีม
ไหล
จะเปรียบจิ๋มเป็นไอศครีม
ยามที่พี่รู้สึกอยากจะกินพิมพ์ใจ
พี่อยากจะกินจิ๋ม
เอาแล้วน้ำตาไหลเลย
พี่จะหยิบพิมพ์ใจขึ้นมาแล้วพี่จะเลียพิมพ์ใจ
พี่จะประคองจิ๋มแล้วพี่จะเลีย
น้ำตาไหลเลยดูเลย
พี่จะเลียพิมพ์ใจ
จะเลียจิ๋ม
ไม่ไหวแล้ว
เท่านั้นมันยังไม่พอ
โอ้โหยังไม่พอ
พี่จะกัดพิมพ์ใจ
โอ้โหกูจะกัดจิ๋ม
พี่จะดูดพิมพ์ใจ
โอ้ยสารพัดนึก
คนดูหาไม่ไหวไหม
พี่จะดูจิ๋ม
แต่ยัง เท่านั้นมันยังไม่พอ
เท่านั้นมันยังจังไรไม่พอ
พี่จะเปรียบพิมพ์ใจเป็นโทรศัพท์ไอโฟน
เขายังชั่วเลยพี่จะเปรียบจิ๋มเป็นโทรศัพท์ไอโฟน
ยามที่พี่รู้สึกเบื่อ
พี่รู้สึกเบื่อ
พี่จะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
พี่จะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
พี่จะนั่งเคลียร์พิมพ์ใจทั้งวันทั้งคืน
เอาแล้วคนหา
มึงก็ให้มันรู้ไป
ดูคนมาหาเลย
พี่จะนั่งเคลียร์จิ๋มอยู่ทั้งวันทั้งคืน
คนหามา คนหากิ้งไป
ยัง
ยัง
เท่านั้นมันยังไม่พอ
เท่านั้นมันยังไม่พอ
เอาอีกไหม
เอาอีก
เอาอีกไหม พี่จะเปรียบพิมพ์ใจเป็นหมอน
พี่จะเปรียบจิ๋มเป็นหมอน
ยามที่พี่รู้สึกง่วง
ยามที่พี่รู้สึกง่วงอ่ะ
พี่จะนอนหนุนพิมพ์ใจยันเช้าไปเลย
จะหนุนได้ไงวะเนี่ย พี่จะนอนถึงหนุนจิ๋มเนี่ยเช้าไปเลย
แต่ยัง
ยัง
มันยังไม่พอ
มันยังไม่พอ
พี่จะเปรียบพิมพ์ใจเป็นลิปสติก
พี่จะเปรียบจิ๋มเป็นลิส
ยามที่พี่รู้สึกว่าปากของพี่มันแตก
โอ้โหหน้าหนาวผ่าน ยามที่รู้สึกปากพี่มันจะแตก
พี่จะเอาพิมพ์ใจมาทาปากพี่
พี่จะเอาจิ๋มมาทาปาก
พิมพ์ใจจ้า
จิ๋มจ้า
เอาละครับ
ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะครับ
ความฝันของนรสิงห์